วันนี้ โชคดีที่เราได้มา แวะเยี่ยมชมเมืองอีกเมืองหนึ่งที่อยู่เขต นอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลนในเยอรมนีนะฮะ ก็เมืองนี้ชื่อเมืองมุนเช่นกัดบัก ในเขตมุนเช่นกัดบัก อยู่ในเมืองชื่อเมืองเนี้ยที่อยู่เนี่ยก็คือเขต แบ็คฮาม นะแบ็คฮามก็คือถ้าภาษาไทยก็แบกหาม <laughs> ก็คุยกับป้าก็ คุยกันอยู่ บอกว่าป้าก็บอกโอ้เมืองมันชื่อภาษาไทยนะเนี่ย แบกหามอันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะฮะร้านกาแฟเดี๋ยวเราจะพาไปดูอะไรพิเศษพิเศษ นะบางคนก็สงสัยอยู่ว่าอะไรพิเศษนี่เดี๋ยวพาไปดู มันเป็นเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็มีเครื่องจักร ขุดดินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ตอนนี้ยังไม่มีใครทำลายสถิติได้ ลงใน Guinness World Record เดี๋ยวดูบรรยากาศนู้นโอ้โห อันนี้ พื้นที่น่าจะ เป็นพันไร่นะฮะ เป็นหลักพันไร่นะที่ขุดลงไปลึก ลึกหลายเมตรนะฮะลึก40 เมตรได้ แล้วก็มีบรรยากาศมีที่นั่งชม แล้วก็มีที่ดื่มกาแฟ โอ้โหไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะ เสียดายเราไม่ได้เอากล้องมานะฮะ กล้องเราอยู่นู่น บรรยากาศดี ก็ครั้งแรกที่ได้มาเห็น เมืองแบ็คแฮมนี่ก็มี ประวัติ เยอะแยะมากมาย โอ้โหใหญ่มากเลย นี่ก็เป็นเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ตรงนู้นนะเห็นเป็นเครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุด ในโลกนะมีอยู่ประมาณ100 กว่าเกือบ100 ตัวนะ ข้างล่างก็มีอีกนะนู้นเดี๋ยวให้ดูข้างล่างว่าใหญ่แค่ไหน นู้นข้างล่างอยู่ตรงนู้นไกลมากนะ มองไม่เห็นตอนนี้ใช้เลนส์วายถ่าย นี่ก็เป็น ที่แนะนำที่ท่องเที่ยวนะ เลดเบิร์ก แบ็คฮามอ๋อเมืองนี้อยู่ระหว่างสามเมืองใหญ่สามเมืองใหญ่นะมี เมือง เบดเบิร์ก แบ็คฮามแล้วก็ เอสดอร์ อันนี้ก็อยู่ระหว่างกลางของสามเมืองนี้ โอ้โหใหญ่มากเลย น่าจะหลายพันไร่นะแล้วก็ขุดลึกลงไปจากภูเขาสูงๆแล้วก็ขุดลึกลงไปเลย ตอนนี้เยอรมันก็ใช้ระบบถ่านหินก็รีบเร่งขุด ของที่นี่นะดู ข้างล่างก็เป็นหมอกเลยนะลึกมากกว้างมากแล้วก็มีเครื่องจักรที่อลังการถ้าเทียบเอารถ10 ล้อเล็กๆมาก็ นิดเดียวเองนะ ใหญ่มากเลย ก็มีคนมานั่งดื่มกาแฟนะแล้วก็บรรยากาศ แล้วก็มีเด็กมานั่งเล่นเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าเพราะว่า เฮ้ย แบคแคม สุดยอดแห่งความอลังการ เครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลกและทรงพลังที่สุดในโลกนะ เวลาขุดนี่เขาขุดแล้วเขาขุดแล้ว เมื่อกี้เครื่องจักรไม่ได้เริ่มตอนนี้เครื่องจักรเริ่มแล้วนะ ขุดแล้วไม่รู้ตอนนี้จะซูมได้ไหมขออนุญาตนะอาจจะ สั่นไว้นิดนึงเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน อ๋อซูมได้โอ้โห นี่ฮะ เครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราเห็นรถกระบะไหมฮะ รถกระบะนี่ได้แค่โครงเหล็กเล็กๆนะรถกระบะวิ่งข้างๆข้างล่างนะ อยู่มุมๆ โอ้สุดยอด ใหญ่มากนี่ขุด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  โอ้โหเกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เราเห็นแต่ในละครเห็นแต่ในทีวีแล้วก็ เหมือนในหนังนะที่คุ้นๆก็น่าจะเป็น Transformer ภาคที่2นะ ก็จะถ่ายกับไอ้เจ้าตัวนี้แหละ ตัวขุดเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าเมื่อกี้เราไปอีกมุมนึงนะ เราไปมุมฝั่งนึงนู้นไกลมากเลย แล้วก็ไม่เห็นเครื่องจักร พอมาอยู่มุมนี้ก็เห็นเครื่องจักรใหญ่นะ มองจากขนาดมองจากนี้เป็นเกือบ2 กิโลนะฮะ ยังเห็นว่าใหญ่ขนาดนี้เลย เดี๋ยวซูมให้ดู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  มันจะสั่นไหมเนี่ยสั่นมากไหม ดูดิโหข้างล่างก็ยังขุดกันอยู่นะฮะ ข้างล่างขุดแล้วก็มี รางรถไฟแล้วก็บนยอดเขาก็มีอีกนะบนยอดเขานู้นบนยอดเขาอยู่ฝั่งนู้น ไปดูนู้นอยู่ไกลๆนู้นนะฮะมีเกือบ100 ตัวแล้วก็มีอยู่2เหมือง แต่ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นเหมืองที่ใหญ่ที่สุดนะ โอ้โห สุดยอด บรรยากาศสุดยอดใหญ่มากนะอลังการ ไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะได้มา เจอเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่นี่ เห็นแต่ในหนังเห็นแต่ในสารคดีนะวันนี้เราได้มาเหยียบของจริงแล้วนะ สุดยอด ท้องฟ้าบรรยากาศเป็นใจนี่เดี๋ยวให้ดูรอบๆมีสวนเด็กเล่นด้วยนะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี่มีร้านกาแฟด้วยถ้าใครอยากดื่มกาแฟก็มุมนี้ได้เลย แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ที่ผ่านมาตรงนี้นะเดี๋ยวให้ดูว่า มุมนี้คืออะไรก็คือเขาจะตัดบางส่วนมานะ ใหญ่เท่าหัวรถ10 ล้อนะไอตัวนี้นะ ที่เห็นอยู่ นี่ตัวนี้ที่เราเห็นอยู่นะ ใหญ่เท่ากับหัวรถ10 ล้อได้นะ มีคนเดินมาด้วย ใหญ่มาก <laughs> เด็กเล่น ก็มีทางเดินว้าว นี่บรรยากาศสุดยอดไหม <sighs> ก็มาจิบกาแฟที่นี่ได้นะ ที่เบคฮามหรือ ในเขตมึนเช่นกับปักนะฮะ รอบๆก็จะมี เตาไฟฟ้า โรงไฟฟ้าถ่านหินมีเพียบเลยมีประมาณ เกือบ10โรงนะ10โรงไฟฟ้านี่ อยู่มุมนู้นมุมนึงนะฮะ มุมนู้นมุมนึงแล้วก็ข้างหลังอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เห็นแล้วก็มีทั้ง กังหันลมด้วย เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบหนึ่ง สุดยอด ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะ ดู ยังขุดอยู่นะฮะนะ โอเคฮะวันนี้เอาบรรยากาศ มาให้ดูกัน สุดยอดสุดยอด โอ้ยใหญ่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  ซูมเข้าซูมออกจะตาลายไหมเนาะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆอีกเดี๋ยวเรามารับชมกันวันนี้ก็ อยากให้โชว์กันแค่นี้แหละ <laughs> เหมืองที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ใหญ่จริงๆแล้วก็มีเครื่องจักรที่ใหญ่ที่สุดในโลก